แล้วก็ไอเดียการจัดตกแต่งนะคะ เทียนในวันอัดเวนท์นะคะง่ายๆนะคะเอามาฝากเนาะ
หนึ่ง
สวัสดีครับคุณผู้ช ม
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
โอเคแล้วก็ยกมือสวัสดีสวยๆ
สวัสดีครับผู้ชม Like this.
วันนี้หนูจะทำอะไร
Christmas.
มิดคริสต์มาส วันนี้แม่จ๋าจะพาน้องอเล็กเฮ็ด เขาเรียกอหย่างล่ะเป็นเทียนเป็นจัดช่อที่ว่าเขาจะเฮ็ด
Merry Christmas.
เขาจะจัดช่อดอกไม้ก่อนวันคริสต์มาสมาถึงนะคะซึ่งจะจุดเทียนนะคะนับถอยหลังไป4 อาทิตย์แล้วก็จะถึงวันคริสต์มาสนะคะซึ่ง ปีที่แล้วเขาก็ได้เฮ็ดวิดีโอแล้วก็จัดช่อดอกไม้ตัวนั้นนะคะเทียนนะคะให้พี่น้องเบิ่งเนาะเขาเรียกวันอหย่างเรา อัดเวนท์อหย่างประมาณนี้แหละนะคะเดี๋ยวมื้อนี้นะคะจะพาน้องอเล็กมาเฮ็ดนะคะเพราะว่าป๊าป๊าประชุมอยู่บนบ้านนะคะเดี๋ยวเพิ่นจะไปกวนป๊าป๊านะคะมื้อนี้นะคะแม่จ๋าก็เลยพาน้องอเล็กมา จัดช่อดอกไม้นำกันนะคะแล้วก็ สุดสัปดาห์นี้นะคะวันหยุดสุดสัปดาห์นี้แหละเขาจะเริ่มจุดเทียนดอกแรกนะคะเดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ อันนี้เป็นสิ่งต่างๆที่แม่จ๋าจัดเตรียมไว้นะคะอันนี้ก็จะเป็นกิ่งไม้เนาะ
No Christmas.
อันนี้นะคะแม่จ๋า
Oh, Mama,
ได้มาจากในสวนหลังบ้านของเฮานี่แหละ
Mama, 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 it's Christmas, it's Christmas.
อ่ะฮะ รอก่อนลูก
And this wow, what's this, what's this?
ได้มา จากสวนหลังบ้านของเฮานะคะซึ่งเขาจะ เป็น
Wow, what's this, what's this?
เครือเป็นอย่างนี้แหละแล้วก็ แม่จ๋ามาตัดแล้วก็มาม้วนๆนะคะมาเฮ็ด
Wow, this.
เป็นแบบนี้ไว้นะคะซึ่งเขาไปซื้อเขาอาจจะแพงนะคะแต่ว่าคือแบบเฮามีอยู่แล้วเฮาก็เลยเอามาเฮ็ดนะคะและอีกอย่างหนึ่งพาน้องอเล็กเฮ็ดกิจกรรมนะคะซึ่งก็แปลว่า
Patrol.
เป็นการที่แบบใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็แบบพาเขาเฮ็ดกิจกรรมนู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็มีเทียนนะคะที่แม่จ๋าจะใส่นะคะแล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้เป็นไม้ที่เขาได้จากสวนนะคะพี่น้องจำได้บ่ที่ว่าไปเที่ยวน้ำตกกับยานะคะแล้วก็ยาพาเก็บมานะคะนี่ จริงๆแล้วเขาสามารถพ่นสีเป็นสีนู่นสีนี่ก็ได้แล้วแต่ต้องการนะคะแต่ว่าของแม่จ๋าคือแบบจะเอาสีธรรมชาตินะคะแล้วก็ เป็นดอกไม้ต่างๆนู่นนี่นั่นนะคะที่แม่จ๋าจะใส่ในมื้อนี้เนาะนี่ประมาณนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะว่าเขาจะจัดออกมาได้เป็นแบบไหนนะคะ พร้อมยังคิม
What?
มาเร็วมาลงมือทำเร็วๆ อือฮึ ระวังโดนมือหนูนะ อันนี้ก็คือเป็น เทียนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่จ๋าจะจัดดอกไม้รอบๆเนาะ
Okay. Without.
เดี๋ยว แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมาเฮ็ดอันนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอันนี้ไว้ที่หลัง
Yeah. Okay, but the three wood out, many out. Hey, you man. Mama, hey, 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 hey.
Christmas moon. And this one. Take everything out.
ประมาณนี้นะคะ
And fertig. Out, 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 out. Cool bit. Perfect.
อือฮึ
Perfect. So nice. Yeah. Okay, I keep. Look at this Christmas moon. See, this is Christmas. Two man.
หนูก็ทำของหนูไปเลยลูก
Okay. I must do the tell. Mama?
อือฮึ
Pin. This one must do me this one too, Mama. Wait, this one, Mama. This one? This one?
อือฮึ
But this one? Better?
อือฮึ
Okay, this one for Mama. Oh, do that. How to go turn, Mama? Go, how to go turn? How? How to go turn, Mama? How to go turn? How? How to go turn, Mama? How to go turn?
อันนั้นแกะไม่ได้เราลูกเล่นไม่ได้อันนั้นอ่ะ
Better.
อือฮึ
This one is for this one. You man. I cannot do anything.
ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ
Okay, Mama.
หลังจากเขาได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะเอาเทียนปักใส่นะคะ อ่ะเดี๋ยวนี่เนาะ อันนี้สำหรับที่เขาจะใส่เทียนนะคะ ก็จะปักลงไปนี่นะคะ แล้วก็เทียนนะ คะ
And this one too.
นี่
This one too. This one too.
เขาก็จะปักเทียนลงไปนะ คะ
Oh, this one too. This one too. This one too.
อือฮึ
This blue cutting here.
อย่าอือฮึ ตัดทุกอันเลยลูก
Okay, then one more. One more here, one more.
นี่ เขาก็สิได้ประมาณนี้เนาะ เทียนเขาจะปักทั้งหมดสี่เหลี่ยมนะคะ
Jumping or something. <gasps> How is one more? What is one more? What's this? Mama here for a lick. What's this one? Where? Where? This Mama, what's this? What's this? Why you buy mushroom, Mama? Why?
ก็เดี๋ยวเอามัสลูมมาแต่งใส่นี่ไงลูก
Okay.
อือฮึ
And that's one more. Mama, yeah, Mama, here.
อือฮึเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวมาทำกันลูก สี่เล่มเดี๋ยวจะได้ตรงไหนบ้างเดี๋ยวแม่จ๋าดูก่อน อันนี้มา อีกอันนึงไปไหน นี่นะคะเขาจะปักเทียนสี่เหลี่ยมประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะตกแต่งด้วยดอกไม้นู่นนี่นั่นนะ
Mama! This one, Santa Claus
คะก็แล้วแต่เขาจะตกแต่งนะคะ ดีไซน์เอาเนาะ
flower, this.
ตามมักนะคะ ประมาณนี้เนาะ มาเอามาใส่ เอาเห็ดมาใส่ หนูจะเอาใส่ตรงไหนนี่นี่อย่างนี้เช้ามาม่าทำให้ดู เนี่ย
Okay.
หนูก็เอาไอ้เนี่ยมาพันอย่างเงี้ยลูก
Okay.
โอเค ใส่อย่างเงี้ย หนูจะใส่ตรงไหนใส่เลยอย่างเงี้ย
Yeah.
โอเค อย่างนี้ไงเนี่ยเห็นไหมก็จะได้เป็นเห็ดออกมา โอเค ทำเลย หนูจะทำใส่ตรงไหน
This way or this way? This way?
อือฮึ
Ma, this one you can have long one.
พันดีๆ ม้วนดีๆ อย่าให้หลุด
How
อย่างนี้
the loot?
หืม
We can,
จะทำให้หลุดนะลูก ทำแน่นๆ
okay.
ม้วนลงไป อือฮึ อย่างนี้ทำลงไป ทำไปเลย ใส่ไปเลย เห็ดเยอะ เห็ดเยอะ ใส่เยอะๆเลย
Hey, man.
ทำได้เปล่า หนูก็ทำเบาๆสิ
No.
เห็ดมาม่าก็หักหมดนะลูก อือฮึ ใส่ลงไปเลยนี่
Mama, yeah,
เอาวางไว้นั่นแหละ เดี๋ยวแม่จ๋าเอากาวติด
I cannot do this.
เบาๆ ทำเบาๆสิลูก ทำเบาๆนะคะ อือหือ
Here.
โอเค
Here.
อือฮึ อันนี้คือให้ป๊าป๊าเจาะรูให้แล้วก็แม่จ๋าจะเอามาใส่แบบนี้
Enough, huh?
นะ
เนาะ นี่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ทากาวยึดให้แน่นนะคะ
Masemo.
แล้วก็เอาไปปักเอาไปใส่นะคะ ประมาณนี้เนาะ
Yeah.
อือฮึ วางไว้ก่อนลูก เดี๋ยววางไว้ก่อนให้ป๊าป๊าทำให้ก่อน ให้ป๊าป๊าเจาะให้เยอะๆ
What have here? Glue, no problem.
Yes, problem.
อือฮึมันจะติดมือหนูนะลูก นี่อย่าง นี้
Yeah, can have that one too.
เนี่ย เอออยู่ เนี่ย
Achtung!
มันก็ich sowieso.
เอา
Hast du Zock?
ไม่ได้
No!
Soll ich dann Arsch raushauen?
Nah. Not hang. Oh, where's my two, Mama? Blue.
มันอันตรายนะลูกติดมือเดี๋ยวแม่จะทำให้มา เดี๋ยวมาม่าทำก่อนมาม่าทำก่อน
Und die hängen. Wo?
มันจะติดมือหนู อันนี้เป็นกาวอย่างดีเลยนะนี่ ติดมือหนูแกะไม่ออกนะลูก โอ้
Cannot up, cannot. I have this one glue.
ไปทำช่วยป๊าป๊าไป
I have glue, Baba. I have glue.
เอามาเอามาแม่จ๋าทำให้มา
Uhu.
เอามา
I want glue.
อันนี้มา เอาใส่เอาใส่แวะแวะใส่ถือไว้แน่นๆจับไว้แน่นๆอือฮึจับไว้แน่นๆโอเค จับไว้แน่นๆ
My did Chuman.
เดี๋ยวมันไม่อยู่ ไม่จะจำเอง
Bin.
Okay.
อือฮึโอเคเข้าก็สิได้ประมาณนี้เนาะแล้วก็จะเอาไปเสียบนะคะ เอาไปเสียบไปแต่งนู่นนี่นั่นหยังก็ว่ากันไปเนาะ ระวังหนีบมือหนูนะหนู ฮัลโหล หนีบมือนะครับ
No.
นี่นะคะ ได้เรียบร้อยประมาณนี้เนาะกะเทียน4ดอกนะคะแล้วก็จัดตกแต่งนู่นนี่นั่นนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยววันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยเขาจะเริ่มจุดเทียนนะคะแล้วก็นับถอยหลังไป4สัปดาห์เนาะแล้วก็จะ จุดครบ4เหลี่ยมแล้วก็จะเป็นวันคริสต์มาสพอดีนะคะแล้วก็เดี๋ยวแม่จ๋าจะเอาตั้งไว้ตรงนี้แหละปีนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะตกแต่งบนโต๊ะนู่นนี่นั่นอีกนะคะเพิ่มเติมไปเนาะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะก็เรียบร้อยประมาณนี้เนาะแม่จ๋ากับแบบว่าอันนี้ก็บ่แต่งหยังหลายนะคะ เป็นใบไม้กากเพชรเนาะเอามาวางไว้เฉยๆนะคะ เพราะว่าใส่หลายก็จะแบบเหมือนรกรุงรังนะคะก็ประมาณนี้นะคะ ก็กิจกรรมวันหยุดนะคะ ตอนนี้ป๊าป๊าประชุมแล้วนะคะแล้วก็น้องอเล็กก็ไปเล่นกับป๊าป๊านะคะแม่จ๋าก็เฮ็ดเสร็จพอดีนะคะก็เสร็จเรียบร้อยประมาณนี้นะคะสำหรับกิจกรรมในวันหยุดของแม่จ๋ากับน้องอเล็กเนาะซึ่ง จัดเทียนไว้ในวันเอ็ดเวนต์นะคะ ซึ่งก็จะถึงในวันสุดสัปดาห์นี้เนาะซึ่งเขาจะเริ่มจุดเทียนดอกแรกนะคะ มื้อนี้ก็เลยเอาไอเดียในการเฮ็ดในการจัดถาดนะคะ เทียนนะคะมาฝากพี่น้องเนาะซึ่งเป็นอย่างที่แบบว่าง่ายๆ แล้วพอหลังจากที่เขาจุดแล้วนะคะเขาก็สามารถรื้อออกนะคะ แล้วก็เอาไว้ใส่ในครั้งต่อไปนะคะ หรือว่าเขาสามารถดัดแปลงสิ่งต่างๆที่เขาใส่ นะคะแล้วก็สิ่งต่างๆที่เราใช้นะคะเราก็สามารถดัดแปลงเอาไปใช้ประโยชน์ต่อไปอีกนะคะ ซึ่งก็เป็นการหมุนเวียนนะคะใช้ต่อไปเพื่อให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนะคะ แต่สำหรับถ้าใครบ่ซีเรียสนะคะก็สามารถซื้อนะคะใหม่ได้ทุกปีได้ทุกครั้งที่เฮ็ดนะคะก็บ่เป็นหยังเนาะแต่สำหรับของแม่จ๋าก็คือแบบว่าเพื่อต้องการบ่สิ้นเปลืองนะคะ เพราะว่าของเนี่ยก็ถือเป็นการสิ้นเปลืองนะคะ เพราะว่าเขาจะต้องซื้อจะต้องใช้อยู่ทุกๆปีนะคะ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่สามารถดัดแปลงแล้วก็สามารถนำมาใช้ใหม่ได้เฮาก็จะเฮ็ดนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะพี่น้องจ๋าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวต่อไปแม่จ๋าก็จะแบบว่าตกแต่งบ้านแล้วก็จัดกระเช้านู่นนี่นั่นนะคะวางต้อนรับคริสต์มาสนี่แหละ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าจะเฮ็ดจังไหนได้แน่เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาเบิ่งนะคะ